สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านไปเที่ยวตลาดนัดในภาคเหนือนะครับ ที่ชื่อว่ากาดงัวนะครับ กาดงัวนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอสันป่าตองนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะมีทุกเช้าวันเสาร์นะครับ ก็ตอนเช้าๆนะครับ ในช่วงหน้าหนาวอากาศดีๆนะครับ ก็ลองมาแวะเยี่ยมชมดูได้นะครับ วันนี้ผมปั่นจักรยานนะครับจากบ้านนะครับ หวังว่าจะไปออกกำลังกายซะหน่อยนะครับ เห็นตลาดนัดวันนี้นะครับ มีคนเยอะมากนะครับ ก็แวะดูนะครับ เจ้าประจำเจ้าแรกนะครับ ก็คือดูเกี๊ยวซ่าก่อนเลยนะครับ นี่ครับ นี่หน้าตาเกี๊ยวซ่านะครับ ของจริงนี่หอมมากนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ ไส้ก็กำลังดีนะครับ ได้กลิ่นพริกไทยเครื่องเทศด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นข้าวของเครื่องใช้นะครับ โดยเฉพาะเครื่องจักสานนะครับ วัวควายนะครับ ไก่ชนนะครับ หรือสินค้าพื้นเมืองต่างๆนะครับ วันนี้ที่จริงแล้วเน้นกินอย่างเดียวเลยครับ มาดูบรรยากาศด้านขวามือไหมครับ จะมีร้านนะครับอาหารพื้นเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นลาบนะครับ แกงอ่อมนะครับ อาหารเหนือเยอะมากนะครับ แล้วก็คนที่มาทั้งพ่อค้าแม่ค้าหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวเอง ก็จะมานั่งรับประทานอาหารเช้ากัน แบบพื้นเมือง local เลยนะครับ ในตลาดวัวหรือว่ากาดงัวเลยนั่นเองนะครับ สังเกตดูจะเป็นเน้นพวกเนื้อย่างหมูย่างนะครับ สินค้าพื้นเมืองต่างๆ นี่ลองมาดูได้นะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ ช่วงนี้หน้าหนาวอากาศดีด้วยนะครับ หมูสดเนื้อสดก็มีนะครับเสร็จแล้วเราก็ปั่นจักรยานต่อนะครับ อันนี้ผมเอาจักรยานมานะครับ ก็พอปั่นเข้ามาในตลาดได้นะครับ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เข้าไม่ได้นะครับ ต้องเดินอย่างเดียวนะครับ ก็ลองดูบรรยากาศนะครับ นี่เริ่มเข้าสู่พื้นที่ของตลาดนัดวัวควายแล้วนะครับ ซึ่งเป็นตลาดนัดแบบดั้งเดิมเลยนะครับ ก็คือที่มาของคำว่ากาดงัวนะครับ เพราะเมื่อก่อนเขาจะเป็นตลาดแลกเปลี่ยนนะครับวัวควายกันนะครับ ก็จะมาซื้อขายกันนะครับเนี่ยฮะบรรยากาศนะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่มาจากต่างพื้นที่ก็จะเอาวัวควายนะครับ ขึ้นรถมานะครับ แล้วก็เอาลงมานะครับ เพื่อเหมือนกับมาโชว์ตัวนะครับ มีการต่อรองแลกเปลี่ยนสินค้ากันนะครับ ถ้าถูกใจคุยกันได้ก็มีการซื้อขายกันเกิดขึ้นนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางด้านเกษตรกรนะครับ ผู้เลี้ยงวัวควายนะครับ ก็จะมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็ยังมีร้านอาหารอยู่นะครับ ถึงมาถึงจุดนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ เป็นแบบทำกันสดๆให้เห็นตรงพื้นที่เลยนะครับ ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการวัฒนธรรมการกินการอยู่ของคนเหนือนะครับ นี่ครับก็บรรยากาศนะครับของการดูกาดงัวนะครับ หรือตลาดวัวนะครับ ดูมุมสูงดูนะครับ ก็จะเห็นพื้นที่กว้างๆนะครับ เขาก็จะเอาวัวนะครับ ควายก็เอามามัดเชือกไว้นะครับ ให้นักท่องเที่ยวหรือกลุ่มลูกค้าเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวเสร็จกาดงัวนี่เฮาไปไหนต่อกันดีเนี่ย
อ่ะ ก็ว่านะ เซาะจดลาบเหมาะๆ กิ๋นลอดตองสักหน่อยเนาะ
เออ ได้กะ ได้กะ พากูกลับบ้านก่อนได้ไหมอะ และนี่นะครับก็จะเป็นไก่ชนนะครับ ก็เอามาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันด้วยนะครับ แล้วก็ถึงเวลานะครับ อันรอคอยของผมนะครับ เมื่อเดินตลาดทั่วแล้วนะครับ ก็ย้อนกลับมาตรงจุดขายอาหารนะครับ วันนี้จะสั่งกับข้าวนะครับ ไปกินที่บ้านนะครับ กับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ลุงครับ ขอลาบควายนะครับ เผ็ดๆ ขมๆ นะครับ กับแกงอ่อมนะครับลุงครับ
เอ้ย ได้เลยไอ้น้อย เดี๋ยวลุงจะเยียะหื้อนะ ก่อนอื่นนะ ก็ต้องเอาพริกลาบมาใส่ในกะละมังเนี่ย กวนๆๆ เนี่ยก่อนเนี่ย อ้อ ก็ได้เผ็ดมาก่อน เดี๋ยวลุงจะจัดหื้อนี่ ดีมันต้องใส่ละ มันขมอยู่ในกะละมังละนะ แล้วก็ตักเนี่ย ตักไปเลยนะ หนึ่งปาก ปอแล้วเนาะ เดี๋ยวไปลุงแถมผักชีหื้อ ถ้าแถมเครื่องในเนี่ย เอาใส่เดียมหน่อยก็ได้ อ้อ เหมาะเน่อ ตึงเผ็ดตึงขมนะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นั่นละนะ
ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นแกงอ่อมนะครับ แกงอ่อมเนื้อนะครับ รสชาติเข้มข้นมากนะครับ อร่อยทุกอย่างเลยนะครับ ที่ซื้อมาแล้วก็เอามาทานที่บ้านนะครับ เนี่ย ใส่ถุงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมเดินทางนะครับ นี่ก็บรรยากาศเช้าๆนะครับ น่าเดินมากนะครับ เป็นตลาดวัฒนธรรมนะครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ